เลยว่าหลังเนี่ยผมว่าบวมขนาดนี้ กูจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรแล้วล้าวลงหลังก็ลงที่ตัวนี้แหละผมมั่นใจหายปิดทิ้งเลย ครับผมเชษฐานะครับ ตอนนี้ก็อายุก็เข้าปีที่ 63 นะครับ
อืม ครับ ประกอบอาชีพครับ
ปัจจุบันนี้ก็อาชีพนี่ก็คือเป็น นักลงทุนอยู่นะครับเทรดหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม ก็คือเกษียณแล้วงั้นเถอะ
เกษียณแล้วนะครับเกษียณก็เกษียณมาสัก10 ปีได้แล้ว
อืมเกษียณมาแล้วสัก10 ปีแสดงว่า
ครับ เกษียณตัวเองมา
แล้วก่อนหน้านั้นทำอาชีพอะไรครับ
ก็ตอนนั้นก็เป็นวิศวกรอยู่บริษัทซีเมนต์นะครับ
ครับ
ดูแลเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าสร้างรถไฟฟ้า BTS กับรถไฟฟ้าใต้ดิน
อืม
แล้วก็มีโครงการอีกมากมายนะครับ
ครับ ก็ผลงานในกรุงเทพก็เชิงประจักษ์
เป็นที่เห็นก็คือ BTS กับ MRT
อ๋อ
ครับ
รู้แล้วพี่บังก็เป็นคนสร้างนี่เอง
ความที่เรานั่งนานไปหน่อยแต่พูดจริงๆนะอยู่กับหน้าจอ
ครับ อืม
นะครับบางทีเราเทรดหุ้น
อืม
เราก็ดู ทั้งวันพูดง่ายๆหลังมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกทับเส้นประสาทนะครับเมื่อประมาณสัก
ครับ
กันยาที่แล้วนะครับ ก็ 4-5 เดือนแล้ว
อืม
กระดูกทับเส้นประสาทมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เรา ป่วยก็คือพูดง่ายๆนั่งไม่ได้
อืม
นอนอย่างเดียวนะครับมันเป็นอาการนี้ก็คือมันปวด แรกๆเลยเนี่ย ธรรมดาผมนั่งเขาเรียกว่านั่งนั่งพับเพียบใช่ไหม
อืม
นั่งเวลาผมจะละหมาดผมนั่งพับเพียบมีวันหนึ่งเนี่ยมันนั่งไม่ได้แต่ว่าเรารู้เลยว่าเรานั่งไม่ได้ตั้งท่าเดิมไม่ได้ประมาณ3 วันแล้วรู้แล้ว รู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังปุ๊บเนี่ยพอมันปวดหลังเนี่ยมันร้าวลงขา
ทรมานนะ
ทรมานโอ้โหเป็นเนี่ยนะ
อืมใช้ชีวิตลำบากขึ้น
โอ้โหไม่ต้องบอกใครเลยว่าเช้ายันเย็นเนี่ยเช้ายันเย็นเนี่ยนอนอย่างเดียว
อืม
ลุกขึ้นไปนั่งได้เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงต้องลงไปนอนต่อ
อืม
นอนเพื่ออะไรเพื่อให้หลังมันสบาย
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราลุกขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเรามาแบกน้ำหนักเหมือนเดิมเลย
ครับ
มันก็ทำให้เราปวดพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ย ผมนั่งเล่นคอมผมต้องนั่งท่านี้ เวลาตอนหลังๆทำแล้ว
อืม
เพื่อให้หลังมันได้ดีกันแล้วก็เราก็ขี่คอมไปเพราะว่าห่วงเล่นหุ้นตอนหลัง <laughs> มันนอนนานไปแล้วไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้เรื่องแล้วเสียตังค์ไปเลย บางทีเราต้องซื้อขายไงเราก็ต้องพิมพ์อะเราก็ต้องเอาเรียกคำอย่างเงี้ยแล้วทำท่านี้
อ่า อ่า
ปวดยอดปวดมากๆเพื่อให้มันสบายขึ้นเพื่อให้เราทำงานได้ไง
เพื่อให้มันสบายขึ้น แต่ทำอย่างนี้มันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่ามันก็ได้แค่ชั่วคราวเฉยๆเพื่อให้เราขึ้นมาคีย์คอมพิวเตอร์ได้เฉยๆคุยคำสั่งได้เฉยๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ลงไปนอนต่อ คือจริงๆเนี่ยหลังเนี่ยเรารู้เลยว่าหลังเนี่ยผมว่าบวมขนาดนี้ ตอนที่เป็นนะแล้วเสร็จแล้วนี่ยังไม่หายเนี่ย หลังเราบวมเนี่ยแปะเอามือแปะเข้าไปในขนาดนี้เลย
อืม
เรารู้ผมยังนึกว่า กูจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรลักษณะมันไม่ใช่นะ
อืม
พอทานไม่ได้สักพักหนึ่งก็มันก็ยุบ
อืม
มันเริ่มยุบนะ
ครับ
เริ่มยุบเสร็จแล้วเนี่ยเข้าเดือนที่สองผมก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ทานต่อเนื่องอยู่
อือฮึ
เสร็จแล้วเนี่ยอาการเนี่ยมันก็อาการที่บวมมันลดลงลดลงลดลงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าเดือนที่สามเนี่ยมันเหมือนกับ มันดีขึ้นไง
อืม
พอมันดีขึ้นเนี่ยอาการตรงบริเวณที่เราป่วยเนี่ย มันเหมือนกับลูกซาลาเปา
อืม
เรารู้สึก เลยว่ามันเป็นลูกซาลาเปาอยู่ตรงนั้นเลยบริเวณที่เจ็บนะ
ครับ
บริเวณที่เจ็บมาพอเดือนที่สี่พอเดือนที่สี่ตอนนี้เริ่มเล็กลงเล็กลงปัจจุบันนี้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าปัจจุบันนี้เอาอย่างนี้เลยดีกว่านะแต่อย่าไม่อยากจะบอกว่า 100%
อืม
เอาแค่ 90 ถึง 95%เองก็คือพูดง่ายๆเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมไม่มีอาการปวดอีกเลย
อืมดี
แต่ว่าถามว่ายังทานอยู่ไหมผมยังทานยังต่อเนื่องอยู่นะเพราะว่า
ครับ
มันช่วยเรื่องอื่นเราด้วย
อืม
นะครับในเรื่องของร่างกายแล้วก็สุขภาพครับ
อืมอืม มั่นใจว่าจะทานต่อไปเรื่อย
มั่นใจเลยตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเราทานต่ออยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าอายุเราก็พอสมควร63แล้วเข้า 64แล้ว
ๆอืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่จะบริโภคซึ่งเป็นสินค้าที่พูดง่ายๆว่ามีความมั่นใจมากนะครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าผมกล้าที่จะพูดกับทุกคนเลยนะว่าสินค้านี่เป็นสินค้าที่ดีมากแต่ว่า จะกินหรือไม่กินอันนี้เป็นเรื่องของเขาแต่เราบอกเลยว่าผมเจอทุกคนเจอเพื่อนทุกคนเจอคนที่รู้จักทุกคนบอกว่า
อืม
พอเขารู้ว่าผมป่วย
ครับ
ผมบอกว่าผมกินตัวนี้แหละผมมั่นใจ จริงๆแล้วก็คืออยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ป่วยนะครับลองทดลองดูเพราะว่า จากงานวิจัยที่เราอ่านเนี่ย มันเกิดจากการอักเสบในร่างกายของเรา
อือฮึ
เมื่อร่างกายของเราอักเสบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราก็ต้องรักษามัน
ครับ
นะครับถ้าว่ารักษามันโดยอะไรโดยว่าเราเอาตัว มันไม่ใช่ยาไง
อืม
เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ยาแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ไม่ใช่อาหารเสริมแต่มันเป็นตัว anti อ่ะ มันเป็นตัว antioxidant ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับสภาพขึ้นมาเหมือนเดิมได้
อืม ซึ่งเรามีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นเรื่องของการสร้าง
ครับครับ
สารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ปกติถ้าเราได้รับสารพิษเข้าไปใช่ไหมฮะ
อ่า
ร่างกายมันจะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาใช้เอง
ครับ
แต่ในขณะที่เราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระ
ของเราลดน้อยลง
น้อยลง อ่า
แล้วก็เสื่อมสลาย
ครับ
นะแต่ว่าตัวนี้มันสามารถให้เข้าไปเสริมสร้างขึ้นมาใหม่ได้
ใช่
มันก็เลยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น อันนี้ผมมั่นใจมาก
เคย ตั้งแต่อายุ63มานี่เคยมีผลิตภัณฑ์แบบนี้มาแนะนำไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเรื่องสมุนไพรนะ
ครับ
มีแทบจะทุกยี่ห้อเข้ามา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าตั้งแต่เจอมาผมไม่เคยเจอสินค้าที่ดีขนาดนี้ถ้าพูดกันจริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอะไร มันแทบจะเราแทบจะบอกว่ามันเหมือนกับเป็นเหมือนว่าตัวเดียวรักษาได้ทุกโรคอ่ะมันจริงๆแล้วมันต้องพูดอย่างนั้นนะ
อืมมันเหมือน
เรา ไม่แต่เราไม่สามารถที่จะพูดคำว่ารักษาได้
มันโอเวอร์นะ
เพราะ มันเหมือนกับ overclaim
อืม
แต่ไม่จริงๆแต่พอเราเข้าไปศึกษามาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรจุดเริ่มต้นของมนุษย์อ่ะ
อืม
เนี่ยมันเข้าไปสร้างตรงนี้ทำให้ร่างกายของเรากลับขึ้นมาแข็งแรงได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจตรงนี้แต่ว่าก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ป่วยนะครับไม่ว่าจะท่านจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดสินใจนะครับเพื่อที่จะ นำมารับประทานเพื่อที่จะให้ร่างกายของตัวเองดีขึ้นซึ่งเนื่องจากว่าสุขภาพเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซื้อได้หรอกนะครับและเมื่อมันป่วยไปแล้วเนี่ยนะยังไงนะมีเงินผมนะผมพูดจริงๆตอนที่ป่วยนะหุ้นเฮิ่นที่ผมดูอยู่แล้วผมทิ้งหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีกำลังใจไง
อืม
ไม่มีกำลังใจแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยอย่างอื่นที่มันเสียหายไปด้วยแต่ถ้าเผื่อว่าเรากลับมาดีแล้วเนี่ย
ครับ
มันเงินมันสร้างเมื่อไหร่ก็ได้ไง
ครับ สุขภาพนี่คือสำคัญที่สุดแล้ว
สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดจริงๆ